สบายดีพี่น้องวันนี้บาโบโซล่าเสียงแคนล่าพี่น้องอยู่ที่ชั้นใต้ดินของสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที หรือว่าสถานีสุขุมวิทอยู่ที่อโศกเนาะพี่น้องเนาะวันนี้บาโบสิเดินทางไป สถานีสนามชัยเนาะพี่น้องเนาะนี่คือภาพบรรยากาศชั้นใต้ดินของเมืองไทยนะเป็นชั้นใต้ดินที่กว้างพี่น้องเย็นคนก็หลายหลายแต่ว่าสิ่งที่บาโบอยากให้เรียนรู้คือจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งว่าวิธีการซื้อบัตรสิซื้อจังไดโดยเฉพาะผู้คนที่เพิ่นบ่เคยมาเนาะบ่าวไก่
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาอันดับแรกไปเบิ่งสถานีก่อน
เอาแล้วเขาต้องไปเบิ่งว่าเขาไปไสเนาะ
ไปเบิ่งก่อนว่าเฮาอยู่ไส
ตอนนี้เขาอยู่ไส
ตอนนี้เฮาอยู่สุขุมวิทพี่น้อง
เออเขาอยู่
ก็เลือกเบิ่งสถานีที่เราจะไปนี่คือตะข่าย
อ่าที่ว่าแผนที่เนาะ
แผนที่เอาแล้วบัดทีนี้บ่าวไก่เข้าไปซื้อตั๋ว
เขาย่างเขาไปซื้อตั๋ว
เอาเข้าไปซื้อตั๋ว
มองเคาน์เตอร์ตั๋วเขาว่าเขาเขาจะไปไสเขาก็บอกเขา ว่าเขาจะไปสถานีอ่าสนามไชใช่ไหมเขาจะไปสนามไชเนาะเขาก็ไปแจ้งตรงเคาน์เตอร์มันจะมีเคาน์เตอร์หนึ่งเคาน์เตอร์สองเคาน์เตอร์สามเคาน์เตอร์สี่อันเคาน์เตอร์ได้ว่างเขาเคาน์เตอร์นั้นเลยพี่น้องเอ้ยเขาต้องอย่าลืมมาต่อแถวตามมารยาทได้พี่น้องเด้ออย่าแซงคิวเด็ดขาดพี่น้องเอ้ย
เอาสิบ่าวไก่สำหรับ พี่น้องฝั่งลาวเฮาคนที่บ่เคยมาแล้วก็บ่เคยนั่งรถที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพเมืองไทยนี่ อยากมาซื้อแต่ว่าบ่กล้าเพราะว่าจักสิซื้อตั๋วจังไดอันดับแรกเลยบ่าวไก่เฮ็ดจังไดเอาบ่าวไก่บ่เคย
ถามเขาถามเขาถามเขาเลยว่าสนามเขาสิไปสนามหลวงนี่ว่าเขาจากอโศกเนาะจากสถานีอโศกนี่เขาจะไปสนามหลวงเขาต้องบอกเขาเลยว่า เขาว่าเขาสิไปสนามหลวงเขาต้องไปลงสถานีรถไฟใดสถานีใดเขาสิแจ้งเขาเลยเขาว่า ส่วนบ่ไกลมาแรกๆบ่ไกลก็บ่เคยไปบ่เป็นคือกันบ่ไกลไปแจ้งเขาว่าเขาสิไปสนามหลวงนี่เขาสิลงสถานีใดเขาก็บอกเขาเลยว่าลงสถานีสนามไช เขาก็ย่างขึ้นไปเลยบัดนี้ฮอดสนามไชก็ย่างขึ้นไปโผล่โผล่ตรงสนามหลวงเลย
แล้วบ่าวไก่เข้าไปนี่เอาเงินจ่ายเขาแล้วเขาให้หยังมา
ให้เหรียญมาเพิ่นก็ใช้
ใส่ขอเบิ่งแหน่
นี่ใช้เหรียญมาจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเฮาสิ ไปสแกนอยู่ตรงอ่าตรงทางเขาเฮาก็แปะแปะใส่ทางเขาสิมีอ่ารปภหรือว่ายามคอยให้บริการเฮาอยู่ตลอดชื่อว่าเฮาบ่ผิดบ่เป็น
เอาลองไปเบิ่งก่อนครับที่เริ่มต้นไปเลยไปเฮาบ่าวไก่หลังจากที่ซื้อตู้ซื้อตั๋วซื้อบัตรแล้วไปทางไหน
ไป ไปไปเลยไป ทางนี้ทางนี้
นี่คือทางเขา
อ๋อพี่น้องเอ้ยนี่เด้อพี่น้องเขาก็ต้องนี่จะมีหม่องสแกนนี่ นี่
ทึกเรียบร้อย นี่พี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย ถ้าสแกนเขามาเลยพี่น้องเด้อ
โอ้หลังจากที่เขามาแล้วพี่น้องด้านล่างนี่คือชั้นใต้ดินโอ
โอ้สุดยอดเนาะพี่น้อง นี่คือชั้น้ใต้ดินนะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นอยู่เทิงอ่าข้างบนนะชั้นใต้ดินนี่เพิ่นยังสร้างไว้ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้พี่น้องเอ้ยเหมือนอยู่ข้างบนเด้อพี่น้องเอ้ยเหมือนอยู่อ่าห้างเหมือนอยู่ในห้างว่าซั่นนะ
มันอยู่ในตึกอยู่ในห้างนะบ่าวไก่เนาะ
เหมือนอยู่ในตึกอยู่ในห้างเลยพี่น้องเอ้ย
หรือว่าอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งก็บ่ได้
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ว้าว
ว้า เราต้องลงไปอีกเนาะเราลงไปอีกชั้นหนึ่งเนาะ
มา อู้มีชั้นบนแล้วก็ชั้นนี้แล้วก็สามชั้นหมดแล้วบ่าวไก่
แม่น อ่าเอออันนี้ชั้นแรกชั้นแรกนี่ชั้นที่สอง
เออยืนชิดขวาได้บ่ไกล
เออ เขาหอมาแล้วเขาลงมาสั่นที่สองเนาะ
ลงมาชั้นที่สองแล้วเลือกสถานีที่เราจะไปมีซ้ายและขวาพี่น้องเอ้ยมีไปแล้วก็กลับเนาะพี่น้องเนาะ โอ
เขาน่าจะไปน่าจะน่าจะไปนี้
้ เขาจะไปใช่บ่ไกล
ไปท่าพระ
ท่าพระแม่นบ่อ้าว นี่คือบรรยากาศชั้นใต้ดินพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ้ยว้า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 ย
โอ้
นี่นะก็ดูว้ายว้าย
ว้าว
แต่ดินนี่บอกเลยพี่น้องไอ้เย็นเย็น
แอร์เย็นขนาดพี่น้องเอ๋ย
แอร์เย็นขนาดเลย ว้าวนี่
ท่านผู้ชมครับนี่คือชั้นใต้ดินที่บ่าวโบลงมาสัมผัสนี่คือรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิเดินทางไปสนามหลวงกับบ่าวไก่มื้อนี้เก็บภาพบรรยากาศบนสถานีลึกเกือบๆสามสิบเมตรพี่น้องบ่าวโบเองก็บ่มีข้อมูลนะจากสถานีด้านบนลอยฟ้าหนึ่งชั้นลงมาสถานีถนนอีกสถานีสองลงมาอีกสามชั้นสี่ชั้นโอ้โหพี่น้องเอ้ยเมืองไทยก็ถือว่า มีถนน หลายชั้นหลายสาย ว้าว โอ้บ่าวไก่ โอ้โห นี่คือชั้นใต้ดินได้พี่น้องเอ้ย โอ้บอกไก่ บ่าวโบกับบ่าวไก่จะพากันเดินทางไปสถานีสนามชัย
สนามไส้พี่น้องเอ้ย
นะพี่น้องเอ๋ยจะไปโพอยู่นั่นอีกทีหนึ่งมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสาม
เป็นวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันหยุดยี่สิบสามเดือนเจ็ดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องเอ๋ยบ่าวโบกับนัดกับบ่าวไก่อยู่ที่สถานีอโศกมนตรี
วันหยุด แม่นพี่น้องเอ้ย
นะฮะขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอสมาแล้วก็พากันมาลงอยู่สถานีสุขุมวิทอโศกแล้วก็มาลงสถานี
แม่น
เอ็ม อาร์ ที ใต้ดิน
แม่นแล้วพี่น้อง
แล้วก็สิพากันเดินทางไปต่ออยู่ที่สนามชัย
แม่นแล้ว
อ้าวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งภาพบรรยากาศหรือว่าไปเบิ่งความตื่นเต้นแล้วก็เบิ่งความเจริญของเมืองไทยไปเบิ่ง
สิ่งอ่าสิ่งที่นักท่องเที่ยวอยากมาเห็นที่สุดนะ
สิ่งที่เราบ่เคยเห็น โอ้มาแล้ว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 โอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
้ พี่น้องเอ๋ยเฮ้ยเฮาอยู่ฝั่งนี้บ่ไกลเฮาอยู่ฝั่งนี้
แม่เขาอยู่ฝั่งนี้นะเขาต้องไปฝั่งนี้
นี่บ่ไกล
แม่นบ่ เขาต้องขึ้นไปฝั่งนี้เด้
แมนแมนแมนต้องรอถ่ารถมากก่อนจะค่อยไปพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวไป แต่ว่าส่วนว่าภาพบรรยากาศในรถในในขบวนบาโบก็จะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันเป็น
เขา อ่าสุอ่า
อาจจะไปติดภาพเขามาพี่น้องเนาะเก็บภาพ
ติดภาพ ติดชุมชนเนาะ
บางบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวก็รอรถมาจะเข้าก่อนสิไปต่อ มาแล้วมาแล้วบ่ไกลไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไปไปเลยไปเลยไปเลยอู้
โอ้คนคือเต็มเลยวะ โอ้ ไปขึ้นรถเอา
โอเคโอเคโอเค
สถานีสนามชัย สนามชัย
พอแล้วสถานีสนามชัยพี่น้องเอ๋ย
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
เนี่ย
สนามชัย Station.
ว้าว นี่แหละ คือการนั่งรถไฟฟ้า
Please mind the gap between train and platform.
ของบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าวพอแล้วบ่าวไก่
ไปไป
ไปไป พอแล้วนี่
ว้าว
สถานีสนามชัย อ้าวแล้วก็มาเบิ่งป้ายว่าเขาสิขึ้นไส
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย เราจะไป อ่า
พอไกลด้านบนนี่คือให้ไหลเลยล่ะเขาจะขึ้นไปเนี่ยจะเอเลย
แม่นเนาะ
แมนแมน
ไปไป อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้ว
ปึ๊บอันนี้บางบ้าภาษีเจริญเอ้า
ว้า ว
มาขึ้นพี่ว่าไกลมาขึ้นกลางพี่
ขึ้นก็ได้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีลิฟต์พร้อมเด้นี่
ว้าว ลิฟต์นี่ฮอดข้างบนได้เนาะ
แมนแมนแมน
ว้าว
นี่แหละคือไฮไลท์บ่าวไก่เดี๋ยวจะพาบ่าวไก่ไปเบิ่งภาพบรรยากาศของวู
แม่นเนาะ
ภาพบรรยากาศของสถานีสีสวยงามคือจังพระราชวัง
แม่นบ่ ว้าวอยากเห็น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 
งื้อบ่าวไก่ ชิดขวาชิดขวา
ว้าเนาะ
เอาขึ้นไปขึ้นไป
อ่า
เตรียมตัวเตรียมใจเลยเจ้า
ตึบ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 
ฮะ ตึมๆนี่ยัง
อ่านับถอยหลัง
นับถอยหลังไม่หงายท้องนั่นนะตัวหลังนะ
ถอยจะได้กับบ่ได้มันได้เลื่อนขึ้นเทิงถอยก็อยู่คือเก่า
อย่า นับเด้อนะ
แม่นเนาะนับเลื่อนหน้าก็ได้พี่น้องเอ้ย
มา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 เบาไกล
ว้าวว้าว
เดี๋ยวเห็นหน่อยนึงเดี๋ยวเห็นหน่อยนึง
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปุ๊บเห็นแสงไฟหน่อยนึงเอ้าขึ้นไปขึ้นไป
มันยังว่าสีแดงๆเนาะ มันยังว่าสีแดงๆหน่อย ว้าวว้าว
ว่ามันลิปสติกเด้สีแดงพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาด้านบนเป็นสถานี
โอ้โห
สนามชัยพี่น้องเอ๋ยเป็นสถานีที่
เหมือน โอ้โห
คือจังพระราชวังพุ่น
ว้าว คือว้าวตัว
อ่าโทษบ่ไกลวะ
โอ้โห โอ้โหอะไรกันเนี่ย
อ๋อ
โอ้
ปาด
ไฟฟ้ามหานคร สาย เสริมรัฐมงคล
เฉลิมราชมงคล
โอ้
สถานี สวยงามขนาดเบาไกลยังกับพระราชวัง
เหมือนเป็นเนรมิตมาเลยเนาะเหมือนเนรมิตมาเหมือนสร้างเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวนี่แหละคือการหยังก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทยนะ
ปาดจาก
เข้ามาเห็นอันนี้ภาพแค่ย่อยๆเนาะย่อยๆ
สำเนียงไกลขนาดเฮาขึ้นมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินพี่น้องด้านซ้ายและด้านขวาจะมีบันไดเลื่อนและขาขึ้นและขาลงอย่างสะดวกสบายนะพี่น้องนะ
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
นะฮะ นี่คือสถานปัตยกรรมเพิ่นจะจำลองภาพกำแพงของวัดพระแก้ว
เหมือนเหมือนเหมือนอยู่ใน เหมือนอ่ากำแพงวังเนาะกำแพงวัดก็ว่าได้
อืม ปึ๊บ
ว้าวว้าวว้าว
ฟังนี่ฟังนี่ เบิ่งก่อนเบาไกลงามบ่
งามก็ได้ ส้มรอบๆมึง
งามบ่พี่น้องงามบ่นี่คือความงาม
แม่น มีมีลิฟต์อยู่ได้บ่โบ
มีลิฟต์พร้อม
เออ
มาด
ว้าวว้าว
มีลิฟต์พร้อมพี่น้องเอ๋ย
นี่มีลิฟต์พร้อมพี่น้องเอ้ย
มาด้
โอ ลงสักลงสั่นข้างล่างนั่นลิฟต์
ลุ่นไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
อ๋อ
เบิ่งเอาความงามมีคุณค่าพี่น้องเอ๋ย
ว้าว ว้าวนี่
นี่แหละคือความทันสมัยที่ผสมผสานความเป็นไทยพี่น้อง ความทันสมัยที่สวยงาม
ยัง คงอนุรักษ์แบบอ่าภาพเก่าๆเนาะภาพเดิมๆมนต์เสน่ห์ของ
คือมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว
นี่แหละคือเป็นดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา
ด้วยความเป็นไทยด้วยความที่สวยงาม
เที่ยวประเทศไทย ว้าว
ปาดโอ้พี่น้องเอ๋ย
สมงามทีนี้สมงามทีนี้
งามอีหลีงามบ่หรอ
สมงามอีหลี
<laughs> งามกระเดือกงามกะลอโอ้อืมเบาไก่อื้อหือสวยงามมื้อนี้เบาไก่นัดไผมื้อนี้อุ้ย
มื้อนี้มานัดอ่า
นัดนัดผู้ใด
บ่อ้วนไว้
สบายดีบ่าวอ้วน
สบายดี
โอ้ยบ่ได้พบพ้อ fc
โอ้ยมาถ่าแต่โดนๆอุตส่าห์ให้ลงไปทางล่างพู
เออโอ
เออ้
ยโทษทีโทษที
ทักทายทักทายกันดูหน่อย
อ่ะสบายดี
สำเร็จไอ้ไก่
จะโห
บ่ได้พอกันเฮิงแล้ว
แม่น
จับจับมือกันปานรัฐนายกรัฐมนตรีเนาะ
แม่นเป็นอ่าประเพณีบ้านเฮาจังซี่นะ
แม่น
โอ
ประเพ้ณีบ้าน
สุดยอดเลยดิ
มาฮอดแต่โดนๆบ่เห็นมาจากเถื่อเมื่อปะสิบ่วะ
เอาฟังนี่ฟังนี่มาแล้วพี่น้องนี่คือความงามที่ผสมผสานความเป็นไทยพี่น้องหลังจากที่บ่าวโบเดินทางมาแต่สุขุมวิทกับบ่าวไก่
แม่นนะพี่น้องเอ้ย
นี่คือ
อ่า
สถานีที่สวยงามที่สุดก็ว่าได้อาจจะบ่ที่สุดแต่ว่าบ่าวโบมักเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นลวดลายและสถาปัตยกรรมที่ลวดลายแบบแบบไทยๆนะบ่าวไก่นะนี่คือมนต์เสน่ห์
แม่น แม่นมาแล้วต้อง มาแล้วต้องถ่ายรูปไว้เด้อพี่น้องเอ้ย
ถ่ายรูปไว้
มา
นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาจุดนี้นะพี่น้องจะเดินทางไปวัดพระแก้วหรือว่าไปตรงพระราชวัง
พระราชวัง
ต้องขึ้นมาตรงสถานีก่อนสิ่งอันดับแรกที่เห็นก็คือออเดอร์ออเดอร์คือนี่สถานีเพิ่นยกมาไว้บนที่นี่เลย
ต้อง มา อืม ต้องมา แม่นต้องมาเก็บภาพบรรยากาศไว้ก่อนนะถือว่าอ่าอิหยังก็มามาเสิร์ฟๆก่อนอยู่นี่ว่าซั่นซะ
งามขนาดพี่น้องเลย สิ่งที่ว่าโบบ่พลาดนะหรือว่าสิ่งที่ว่าโบเดาว่าทุกคนที่ขึ้นมาจุดนี้มาเห็นปึ๊บอดบ่ได้แน่นอนที่จะต้องถ่ายเซลฟี่ภาพบรรยากาศที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะนี่ป๊าดพี่น้องเอ๋ย
โคมไฟก็แบบแบบโบราณโบราณเนาะ
สวยงามอารามลังทองป๊าดพี่น้องเอ๋ย
ว้าว
อีกจุดจุดหนึ่งมุมนี้นักสัมภาษณ์มาพี่นักสัมภาษณ์ถ่ายจุดนี้เนี่ยสิได้เห็นด้านนี้ยาวๆเลยพี่น้องนี่คือทางออกที่จะขึ้นไปสถานีเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่บ่าวบุกับบ่าวไก่มาแล้วเป็นยังไงมื้อนี้
มักแฮง
มักแฮงโอ้โห
มักแฮงมักแฮง อยากมาอยากอยากมาอีกเทื่อนึงอยู่เพราะว่าบ่ไกลเคยมาแต่เทื่อนึงมาตอนนั้นคือว่ามาแบบรีบด่วนเนาะมากับฟ้าวเมื่อ
จังซี่บ่าวไก่จังซี่ เดี๋ยวเราสิขึ้นไปด้านบน จะไป รับชมบรรยากาศของพระราชวังกำแพงเพชรมื้อนี้บ่าวบ่มีเซอร์ไพรส์เนาะจะชวนบ่าวไก่กับบ่าวอ้วนเข้าไปนมัสการหรือว่าขอพรจากองค์พระแก้วมรกตที่
แม่น โอ้
ประดิษฐานอยู่ด้านใน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> ช่องนี้ก็พี่น้องบ่าวโบเองก็ที่ว่าสิขอตัวลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าผู้ชมท่านใดที่อยากเบิ่งคลิปบ่าวโบหรือว่าบ่าวไก่และก็บ่าวอ้วนติดตามในทางคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนโดยการบ่กดข้ามโฆษณา
บ่ แม่นครับแม่นแล้วไปแล้วสบายดี
ไปแล้วพี่น้อง สำบายดี บ๊ายบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย